การทำหน้าที่ของหน่วยกำกับของกรรมการกสทช.คนอื่นและสำนักงานกสทช.ค่ะว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ ในงานเสวนาที่ใช้ชื่อว่าทุนผูกขาดกับการแทรกแซงองค์กรภาครัฐชำแหละกสทช.ต่อผลกระทบพิรงรองเอฟเฟกต์จัดโดยเครือข่ายประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือคอรป.และสถาบันสังคมประชาธิปไตยเวทีสาธารณะวันนี้ผู้จัดระบุว่าเพื่อสะท้อนถึงผลกระทบหลังศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูตรกรรมการกสทช.ถูกศาลตัดสินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาเป็นการสะท้อนถึงช่องโหว่ของข้อกฎหมายซึ่งศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองเตรียมยื่นอุทธรณ์ตามกระบวนการนอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตค่ะว่าผลของคดีสะท้อนถึงแนวโน้มการผูกขาดของกลุ่มทุนการคุกคามบุคลากรที่ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ ในวงเสวนายังสะท้อนถึงหากไม่เกิดการตรวจสอบหลังจากนี้หรือหากกรรมการกสทช.ทะเลาะกันเองจะทำให้กรรมการไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และสุดท้ายทั้งหมดจะส่งผลกระทบมายังประชาชนทำให้ไม่เกิดการปกป้องผลประโยชน์สาธารณะและมีแนวโน้มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการควบรวมและผูกขาดของกลุ่มธุรกิจเกิดการผูกขาดหรือว่ากลุ่มผู้ได้ประโยชน์ค่ะ
ดูทรงแล้วเนี่ยนะ มันอดคิดไม่ได้นะ ว่าประธานเนี่ยมันอยู่ฝ่ายผู้ประกอบการใช่ไหม ตั้งแต่หนึ่งไอ้ควบรวมก็ double vote ใช่ไหมเพื่อให้เขาทำได้ใช่ไหมซึ่งรวมไปถึงตัวฝ่ายสำนักเลขาที่คุณอิทธิบูลพูดว่ามีการตั้งทรงขึ้นมาให้ว่าไม่ไม่ใช่ผู้ ต้องมาอนุญาต
หน้าที่หลักของกสทช.ถ้ายกเป็นตัวอย่าง ก็มีหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภค และ ไม่อยากจะเห็นผู้ประกอบการ ผูกขาด เพราะฉะนั้นจะต้องพยายามให้เขา แข่งขัน และสร้างกฎกติกาให้เป็นธรรมกับผู้แข่งขันทั้งหลาย
ในเวทีเสวนายังมีข้อเสนอถึงรัฐบาลที่ละเลยการตรวจสอบกสทช.รวมถึงเสนอให้กลุ่มที่ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานหรือกตป.ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของกสทช.ด้วยและยังเสนอให้เครือข่ายผู้บริโภคดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลเพื่อให้ดำเนินคดีกับเอกชนในประเด็นการเอาเปรียบผู้บริโภคจากกรณีที่เกิดขึ้น และเสนอให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลฟ้องผู้ประกอบการกรณีการนำเนื้อหาไปเผยแพร่ในช่องทางแอปพลิเคชันในระบบ โอ ที ที ซึ่งไม่ใช่ช่องแพลตฟอร์มทางทีวีดิจิทัลโดยเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคค่ะ